สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ปลาหมึกไม่ค่อยสดมา แต่เดี๋ยวจะทำปลาหมึกนึ่งมะนาวกินกันนะคะ วันนี้ ล้างทำความสะอาดหมึกแล้วก็บั้งนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ ตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำซุปก็ใช้น้ำเปล่า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปก็เป็นน้ำซุปได้แล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ พริกกับกระเทียมสับนะคะ ใส่ก้านขึ้นช่ายไปจะได้หอมๆเวลานึ่งค่ะ ปลาหมึกของเรานะคะ ก่อนจะนึ่งเราบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปก่อนค่ะ นี่นะคะ บีบน้ำมะนาวใส่ลงไป น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ปลาหมึก ฉบับคนชนบท ใช้ไฟอ่อนๆรอจนหมึกสุกนะคะ แต่อย่าให้สุกมากเดี๋ยวเขาจะเหนียว ใช้ไฟอ่อนๆตัวหมึกจะได้เป็นรูปร่างสวยค่ะ ไม่หดตัวเร็ว ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เรานึ่งหมึกทิ้งไว้แล้วเราก็มาทำน้ำราดกันนะคะ มีกระเทียมสับ พริกสับค่ะ แล้วก็มะนาว ขึ้นช่ายเอาไว้แต่งหน้านะคะ อันนี้แล้วก็มีรากผักชีค่ะ กระเทียมซอย อันนี้เอาไว้สำหรับแต่งหน้าหมึกนะคะ มีน้ำตาลค่ะ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บีบน้ำมะนาว มือข้างนี้เจ็บ ต้องใช้ข้างนี้ค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ ชอบรสจัดจ้านขนาดไหนก็จัดเลยค่ะ เราชอบเปรี้ยวๆใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เอาเค็มน้อยก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาหมึกอะเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราใส่เค็มมากเดี๋ยวตอนราดแล้วจะเค็มไปนะคะ ใส่พริกเราลงไปเลย ชิมดูตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ว่ารสชาติถูกใจหรือยัง อืม จี๊ดมากเลยค่ะ รากผักชีด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปราดที่หมึก หมึกเราสุกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาน้ำที่เราทำไว้อะค่ะราดเลยค่ะ ราดลงไปเลย เราก็เอาผักใส่นะคะ ผักที่เหลือ รากผักชีด้วย ใส่ลงไปค่ะ เอามะนาววางลงไป ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ ปิดเตาเลย ใส่ชามเลยค่ะ ปลาหมึกนึ่งมะนาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ